ขุนลินมาไว้กำ มาเฮ้ย ปี่น้อยมีหยังจะบอก
ครับผม
ปี่น้อย ขุนลินหันรถก่อ
ครับผม
หันรถ ขุนลินหันสตางค์ก่อ หันสตางค์บินว่อนไปว่อนมาแบบนี้ก่อ
หันก้ารถครับ
ฮะ
หันก้ารถ
หันก้ารถ ครับ ขุนลินใค่ได้สตางค์แล้วก็ใค่ได้เป๋นมีธุรกิจอะหยังเป๋นของตั๋วเก่า แล้วก็เป๋นธุรกิจร่วมกับปี่น้อยก่อ
เนี่ยจะได้ครับปี่น้อย
ก็ได้ เจียก่อ เจียก่อ
ครับ
ได้ข่าวว่าญาติปี้น้องนี่ดูถูกดูแคลนกั๋นนักครับเดี๋ยวนี้
เฮามีสตางค์มันก็ดูถูกเฮานะครับเนาะ
ได้
ครับ
ปานนั้นเลยครับ
ครับผม
เนี่ยสตางค์บินไปบินมา ขุนลินบ่หันล่ะ ขุนลิน ขุนลินว่ารถมาร้านเฮาวันกี่คัน
ผมว่าบ่ต่ำกว่า 50 คันแล้วเนาะ
ฮะ เถิง 100 คันก่อ
น่าจะถึงครับ
ล่ะ ครับ ถึงเสาร์วันอาทิตย์ก็ปอเนาะ เออ ขุนลินก็ได้สตางค์เนาะ เนี่ย แดดฮ้อนเนี่ย ปี่น้อยหันสตางค์บินอยู่นี่วินวินวิน ขุนลินมีสตางค์ก่อ มีสตางค์ลงทุนสักเล็กสักน้อยก่อ
ครับ อยู่เป๋นของตั๋วเก่าเด้อ มีอยู่ตี้เมียนะครับเนาะ
มีอยู่ตี้เมีย ครับ เนี่ย แดดฮ้อนๆ เนี่ย ขุนลินไปขอสตางค์เมียมาเน่อ เนี่ย ขุนลินจะได้มีธุรกิจเป๋นของตั๋วเก่า แล้วก็เป๋นธุรกิจร่วมกับปี่น้อยเนาะ มันเอื้ออำนวยหื้อเป๋นก๋านบริก๋านของตี้ร้านเนาะ ขุนลินก็ได้สตางค์ แดดฮ้อนๆ ขุนลินเป๋นคนต้อนรับลูกค้าอยู่นี่อยู่แล้วเนาะ ขุนลินไปขอสตางค์เมียซื้อ เนี่ย ผ้าคลุมรถเนี่ย โปกหน้ารถหื้อเปิ้น สอบถามเปิ้นว่า ปี้นั่งเมินก่อครับ ปี้นั่งกิ๋นนี่ก่อ เอ้เนาะ ขุนลินก็ปก ขออนุญาตปกรถ ไอ้ ปกความฮ้อนหื้อเปิ้นเนาะ เพราะว่าตั้งนี้ไปมันจะแดดแรง มันจะออกฮ้อนออกติ๊กๆ อะ 10 คันได้กี่บาท เปิ้นหื้อติ๊บตั๋ว 10 บาท ตั๋วได้ใด
10 บาท 10 คันก็ได้ประมาณ 100 เนาะ
100 ครับ ถ้าเปิ้นหื้อกั๋น 20 บาทเหรอ ถ้าเปิ้นหื้อจกหื้อ 20 เหรอ
10 คันก็ได้ 200 ประมาณนั้นนะครับ
เนาะ ครับ ถ้าร้านเฮามา 100 คันเหรอ
100 คันก็เกือบ 2,000 นะครับเนาะ
เนาะ
คัน 20 บาท
หันสตางค์ยัง
หันแล้วครับ
ร้านเฮานี่ลูกค้ามาวันเป๋น 100 คันน่ะ วันเสาร์อาทิตย์น่ะเนาะ ถ้าเปิ้นมานั่งกิ๋นเหล้าเมินๆ น่ะ ถามเปิ้นว่า เนาะ
ครับ
ปี้นั่งเมินก่อครับ ปี้นั่งกิ๋นนี่ก่อ อันถ้าเปิ้นนั่งกิ๋นเหล้าปุ๊บ โปกรถหื้อเปิ้นเลย ขุนลินเด้อ ไปขอสตางค์เมียมาแล้วก็ซื้ออันนี้ ลงทุนน้อยเนาะ
ต้องขอเมียก่อนนะครับ
เออ ขอเมียแล้วก็ ถ้าอยากได้ตังค์เร็วก็ทำเลย
ครับ
บางคนเมาๆ ชอบจี้หน้าขุนลิน เพราะ FC ขุนลินมีเป๋นของตั๋วเก่าอยู่แล้ว โอ้ อันนี้ขุนลินปี่น้อย เปิ้นอาจจะคนเหนือเฮาเปิ้นมีน้ำใจ๋ หันความตั้งใจ๋ของตั๋วมาปกรถปกหยังหื้อเปิ้นเนี่ย แดดมันฮ้อนเนาะ มันจะเข้าหน้าฮ้อนไปติ๊กๆ อะ เนี่ย ปกรถปกหยังหื้อเปิ้น ปุ๊บ แน่หยัง โอ้ เมาเสล็กจะลำจกแบ่งปันหื้อก็ ขุนลินปี้ เออ อิ่มหัวเนาะ
แม่นๆ
เปิ้นอาจจะหื้อตั๋วเป๋น 100 ก็ได้เนาะ 50 กั๋นตั๋วก็ได้ ตั๋วใดกั๋น 10 บาท 20 บาทเปิ้นตึงหื้ออ๋อ เป๋นปี่น้อย ปี่น้อยก็หื้ออ๋อ แม่นก่อ ถ้าเกิดเปิ้นชอบขุนริน เปิ้นหันความตั้งใจ๋ของขุนรินเนี่ย ขุนรินก็ได้กั๋นเป๋น 100 ปู้นน่ะ คนเฮาหันความมีน้ำใจ๋ของขุนรินน่ะ เปิ้นตึงหื้อเนาะ คนเหนือเฮาใจ๋ดี เนี่ย นึ่งก็เป๋นก๋านบริก๋านของร้านเนาะ แม่น สองก็เป๋นธุรกิจของไอ้ทุน ไอ้ขุนรินเนาะ <laughs> โอเคก่อ เยี่ยม เยี่ยม ใจ๊ได้ก่อ
ใจ๊ได้ครับ โอเค เยี่ยมเลย
ไอเดียดีก่อ
โอเคครับ
หันยังสตางค์
หันแล้วครับ
ปิวยังใบไม้นะก็ มันอยู่ตี้ขุนรินเก็บได้ เก็บบ่ได้เนาะ โอเคนะ ต๋ามนี้ ไปขอตังค์เมียมาจัดก๋านเลย